ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องย่างบาร์บีคิวก่อนนะเดี๋ยวเขากินอื่นก็ไม่กินของเรานะ เดี๋ยวหมูมาเรียบร้อยมาจากกรุงเทพเลยเรารู้จะเป็นหมูเปรี้ยวหรือว่าหมูอะไร อยากกินเหมือนกันแต่ไม่กล้า
ตอนนั้นก็ไม่เห็นพี่นึกไม่ออกอ่ะ
นึกว่าไม่มีขาด้วย
ไม่มีเคยกินเบียร์เพื่อเดิน
ชอบเลยเนาะ
ยา ย้ำเลยเล็กแค่พอได้ชุดหน้าชุดหน้าโรงได้คุณ โซดาไม่บูด
เดินลงห้วย
ซื้อใหม่หมดนั่นน่ะผ้าปงผ้าปู
เขาว่าแบง
อ๋อเขาเว้น
เขาว่าแบงก์ก็ซื้อ
อาบแดดทำไมพี่
นี่สบายกว่าเยอะ
เย็นเย็นตรงนี้เย็น
เสือพี่แอนมาแล้วหนู
ไปเดี๋ยวเก็บ
โอ้เปลี่ยนผ้าแล้วหนู
เอาไม่อาบตอนนี้เดียวเวลานี้มันเย็นก็ไม่เชื่อเย็นเลย
วันเย็นนึงอ่ะ
เย็นเลยพอเดี๋ยวผมเมื่อตัวผมมันเย็น เย็นรันเลย
แล้วจะไม่กล้า
เอาเชือกฟางมาผูก ที่นั้นเชือกฟางที่จะตัดมาผูก บ้านนุ้ยมีไฟระยิบระยับตรงนี้นอนหลับเลย
บอกคำว่ารักออกไปสักดังสุดเสียง กลับได้คืนมาเพียงแต่ความเงียบงัน ฟ้ากลางคืนที่มันไร้ดาวเหงายังไงไม่เทียบเท่าทัน กับหัวใจของฉัน ที่มันต้องการเธอ
ของเรา ไม่เมากินยังไงก็ไม่เมา
ใช่
หายยัง ซาแล้วยัง
ก็พรานก็ต่อโต้กับไอ้นี่ตั้งนานแล้ว ไอ้ทำนั่นได้ตั้งนานเลย
ลืมใครคนหนึ่ง
พรานก็ทำให้สักทีอ่ะ
ให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็น กับเขา เพื่อโอบกอดเขา บ้างบางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มี ค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ
นอนกินสแน็คแจ็คเลยทีนี้
ขยันขยัน ฮะขนาดนอนยัง
เนี่ยครับ แคมป์คนเฒ่าครับ
ปั๊มอะไรเติมท้ายด้วย เข้าเสมอไหร
แคมป์คนเฒ่าดูดิครับ
เท่าช่างนั่นแหละ
คนเฒ่านี่ อย่าดูหน้านะครับ นับอายุนะนับอายุเนี่ยพวกนี้เกษียณหมดแล้วทุกคน
นอนน้องแก้มว่าน้องยัง
โอ้ มีน้องกิ่งแก้มคนหนึ่งขอโทษทีน้องกิ่งแก้มน้องกิ่งแก้มมาน้องกิ่งแก้มคนนี้ ยังป.1อยู่เลย
312
ยังป.1อยู่น้องกิ่งแก้มนะ
ปีนี้จะ
น้องกิ่งแก้มคนเดียวอ๋อนอกนั้นคนเฒ่าหมดเลยนี่คนเฒ่าหมดเลย <laughs> มานอนดุกดิกดุกดิกอยู่แถวนี้แหละครับ บ้านมีนอนไม่นอนนะไม่นอน
เขาบอกว่ากลับตอนมาพุธศุกร์
บ้านไม่นอนไง ดูสิมานอนใต้มังคุดกัน ดูมานอนใต้มังคุดนี่เอาจริงนะเนี่ยจะนอนกลางคืนด้วยเนี่ย นั่นดูเอาเต็นท์เอาอะไรมากางไว้ นี่ใต้มังคุดต้นนี้จอง ตรงนั้นเป็นลำธารนะเป็น เลยออกไปหน่อยเป็นลำธาร เห็นนะเนี่ย ชิวๆครับชิวๆ